สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาต่อกันอีกคลิป ว่าจะไม่เล่าแล้ว แต่ทีนี้คือมันเจ็บใจที่มันเหมือนเราได้รับการดูแลไม่ดีพอ มันอึ้ง เดือนที่แล้ว เดือนตุลา เพื่อนนกเอี้ยงอะมาจากทางภาคใต้ มาจากดรัมแมน นกเอี้ยงมีเพื่อน ด้วยความที่นกเอี้ยงไปหาน้องสาว แล้วก็ที่ดรัมแมนมีวัดไทยนะคะ วัดไทยนอร์เวย์ ก็จะมีพระประจำอยู่ นกเอี้ยงก็ไปถือศีล ถือศีลเนกขัมมะ บวชชีพราหมณ์ บวชเนกขัมมะ ก็เมื่อก่อนไปทุกปี แต่ตอนนี้ตั้งแต่โควิดมาวัดปิดมั่ง พระไม่อยู่มั่ง ก็เลยไม่ได้ไป แล้วพอไปเสร็จก็ไปเจอกัลยาณมิตรที่ดี ที่เมืองดรัมแมน เขาก็เลยอยากมาเที่ยวดูแสงเหนือ อยากมาหานกเอี้ยงทางภาคเหนือ โอเค ก็จองตั๋วกันมาเลย แล้วนกเอี้ยงอะพาเขาไปเที่ยวสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในบูเดอร์ นั่นก็คืออะไรคะ ถ้าคนที่รู้จัก ที่เห็นนกเอี้ยงตลอด ก็คือน้ำวนที่แรงที่สุดในโลก ก็ไปเลยค่ะ ซัสตรูแมน พอไป อ่ะ เราก็ไปจอดรถ อู้ ไปเที่ยวกัน คือวันนั้นคือสวยมาก แต่ว่าหนาว ลม 0 องศา คือหนาว หนาวมาก เราก็เดิน <laughs> จาก คือเราจอดรถไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เราก็เดินจากสะพานฝั่งหนึ่ง เดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็ไม่สุดหรอก แต่เราก็สังเกตเห็นนะ ไปกันสี่คน มาจากทางใต้สามคน ตัวนกเอี้ยงอีกคนหนึ่งเป็นสี่คน เราก็เห็นว่า โอ๊ย มันก็มีคนเดินไปกลับ เดินไปเดินกลับ เพราะปกติคนนอร์เวย์อะ ถ้าจะเดินไปเดินกลับอะไม่ค่อยมี เพราะว่าทุกคน คนที่อยู่บูเดอร์เขาจะมีรถ แล้วเขาจะไม่ค่อยเดิน ส่วนมากคนที่จะเดินก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดอื่น แต่ว่าพอเวลาเขาพูด เห็นเขาพูดกัน เขาเดินไปเดินมา ก็ไม่ได้พูดภาษานอร์เวย์ นกเอี้ยงก็ว่า เออ สงสัยจะเป็นนักท่องเที่ยวมาตกปลาหรือเปล่า หรือว่านักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมาถ่ายรูปน้ำวนไหม หรือยังไง แต่ก็ไม่เห็นเขาถ่ายรูปนะ ก็ไม่เห็นเขาตกปลา ก็เห็นเขาเดินไปเดินกลับ หลายคู่หลายคน เป็นกลุ่มใหญ่ก็มี ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็พูดกับเพื่อน เออ คงนักท่องเที่ยวนั่นแหละ ก็ไม่ได้คิดอะไรกับเพื่อนนกเอี้ยง พี่ๆ เขาก็ เราก็หูแชะรูป แชะ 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 พอแชะไปแชะมา เอ๊ะ ข้างล่าง มันมีข้างล่าง คล้ายๆ กับเป็น เป็นบ้านพักตากอากาศเป็น hytte เป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนตรงนั้นเขาใช้เป็นกาแฟ เราก็บอกอุ๊ย ลงไปกาแฟดีกว่า เพราะด้วยความที่อากาศหนาว คือด้วยความหนาวอ่ะมาอาจจะประมาณ 3-4 องศา แต่ว่าถ้าเกิดลมอย่างนี้ก็
ถ่ายให้นะหน่อย
ติดลบอะติดลบอะความหนาวของเขาดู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 
จะใส่ก็ไม่ได้ใส่ก็ทีหลังอะ
หนาวแต่สวยนะจ๊ะ หนาวแต่สวยนี่ แต่อย่าให้หนาวเท้าหรือว่าหนาวหู พี่เพนระวังนะ
ฮะ
เดี๋ยวเอหู <laughs> ถ้าหูเย็นมาเดี๋ยวไอเป็นในหูอักเสบ ได้หรือยังถ่ายเขาอะ ลงไปกาแฟข้างล่าง จะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนั่งกินกาแฟสักคนละแก้ว โอเคนะ ก็เดินกลับมาลมก่อแรงกับแชะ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 มันมีความสุขมากเลยนะ คือพูดกันจาพูดจากันสนุกสนานอู้เซลฟี่กันแบบ เพราะว่าน้ำวนมันสวยมากๆนกเอี้ยงเป็นครั้งที่สองที่นกเอี้ยงอยู่บูเดอร์ แล้วนกเอี้ยงไปเดินข้ามสะพาน <laughs> เอาจริงๆ คนที่อยู่เมืองบูเดอร์แท้ๆน่ะ แค่ขี่รถผ่านแค่นั้นแหละ <laughs> คือไม่ได้จะคิดจะแบบเดินข้ามสะพานแล้วไปถ่ายรูปแล้วมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนนกเอี้ยงก็เลยถามว่า เอ้าทำไมเวลาคนขี่ผ่าน ขี่ไปปุ๊บจะบีบแตรทูนยาว Ikke sant, kjære? Når vi kjører til over bruen til Saltstraumen, så kan trykke på tun. <laughs> ถามพ่อใหญ่ใช่ไหมแกบอก <laughs> เมาได้ที่ ก็ เพื่อนเพื่อนนกเอี้ยงบอก เอ้ยเขาบีบแตรใส่เราหรือเปล่า ไม่ มันเป็นวัฒนธรรม ถ้าคนที่ขี่ผ่านไม่ว่าจะไปหรือจะกลับ ทุกคนจะต้องบีบแตรยาวปี๊บ คล้ายๆกับขี่ผ่านศาลพระภูมิ เคยไหมคะ นกเอี้ยงตอนอยู่พิษโลกอ่ะ ถ้านกเอี้ยงขี่ศาลพระภูมิหลังราชภัฏน่ะ เพราะว่านกเอี้ยงเรียนที่ อาชีวะ นกเอี้ยงก็ขี่ผ่านทุกวัน แล้วตรงหลังราชภัฏอ่ะ วิไลครูเมื่อก่อนเรียกราชภัฏนะคะ ไม่ใช่มหาลัยราชภัฏแต่เมื่อก่อนเรียกราชภัฏวิไลครูอะเรียนผ่านปุ๊บ ตรงนั้นจะมีศาลพระภูมิที่ชื่ออะไรไม่รู้นกเอี้ยงก็จำไม่ได้ แต่ว่า ทุกคนที่ขี่ผ่าน ทุกคนบีบแตรหมด แล้วบ้านแถวนั้นน่ะ ก็ไม่รู้เขารำคาญหรือเปล่านะ ก็คือแบบตีนตีนก็ตีนตีนแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีถวายมะพร้าวเพราะว่าคนที่ไปขอ ขอแล้วเขาสมหวัง เขาก็จะมี ขึ้นให้มะพร้าวมั่งอะไรมั่งก็คือจะมีมะพร้าวสดเต็มเลยมะพร้าวอ่อนนะคะ เต็มเลยแบบเจาะแล้วมีหลอดเสียบด้วยให้เต็มเลย ก็เหมือนกันเลย ก็ขี่ผ่านคนที่ขี่ผ่าน สะพานก็จะบีบแตรตูน ขี่ไปกลับก็ตูนไปก็ตูนกลับก็ตูนเพื่อนนกเอี้ยงบอกเขาบีบแตรใส่เราหรือเปล่าเปล่าเราไม่ได้สวยหรือเราไม่ได้ที่สะดุดตาอะไรขนาดนั้น แต่เขาบีบเพราะมันเป็นวัฒนธรรมถ้าคุณขี่ผ่านคุณต้อง กดแตรให้นะคะบีบแตรให้แล้วทีนี้เราก็โอเคมันหนาวมากๆอะลมมันเท่ากับ-5 -10วันนั้นอะ เราก็ลงไปจะลงไปกาแฟ แต่ว่า อีในกาแฟน่ะ คนเข้าออกเข้าออกเยอะ น้องแกงก็บอกเฮ้ย คนมันเยอะนะแต่เขามีเหมือนไอ เขาเรียกอะไรนะ เวลาเกิดอุบัติเหตุ แล้วตำรวจน่ะเขาจะเอาไอ้สายอะไรมาพันนะ ที่เหมือนเมืองไทยเขาจะเอาอันนั้นมาล้อมอะสายอะไรมาพันไว้ที่บอกว่าห้ามเข้าอะ มันจะเป็นเทปอะเป็นเทปอะเขาจะพันเทปมาพันรอบแล้วก็ห้ามเข้าคือเหมือนอย่างนั้นเลยอันนี้คือเอาเทปมาพันรอบข้างหน้าเลยนะคะข้างหน้าร้านกาแฟน่ะ บอกว่า หยุด stop หรือว่า stop ที่เวลาตำรวจหรือว่าบ้านเราอะที่ว่าเขาเกิดอุบัติเหตุเขาก็จะเอาเทปมาพันที่ว่าห้ามเข้าอะ อันตรายอะไรประมาณนี้อันนี้เขียนแค่คำว่า stop ลูกเขียนกับเพื่อนเอ้า เขาเขียนคำว่า stop หมายถึงว่าไม่ได้ดำเนินการหรือว่ามันเกิดเพลิงไหม้หรือว่ามันเกิดการปล้นขึ้นเหรอแต่ ด้วยความที่สงสัยทำไมคนเดินเข้าเดินออก 5-6 คนเดินเข้าเดินออกแล้วก็มีรถจอดอยู่ข้างหน้ารถสีแดงจอดอยู่ 3-4 คัน ก็งงแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าถ้ามันเข้าไม่ได้ เขาเอาเทปมาพันไว้แต่ทำไมคนเดินเข้าออกเข้าออกตลอด แล้วก็เป็นฝรั่งเราก็แยกไม่ออกอ่ะเพราะว่าเขาก็แต่งตัวเป็นฝรั่ง แต่ในสำเนียงพูดอ่ะเขาไม่ได้พูดภาษานอร์เวย์นักเรียนก็ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเอาอีกแล้ว หรือจะเป็นนักท่องเที่ยวเดินเข้าไปเพื่อที่จะ กินกาแฟหรือเขาเปิดให้เฉพาะนักท่องเที่ยวเหรอเขาไม่เปิดให้คนนอร์ทเข้าเหรออ่ะก็คิดกันไปแต่ว่าเราแค่จะไปเข้าห้องน้ำเอง คงไม่เป็นไรเนาะ เราก็มุด <laughs> ไอ้เทปนั่นอะเข้าไป 4 คนเรา มุดเข้าไปพอมุดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ทุกคนน่ะนั่งกินกาแฟอยู่ ถือถาดอาหารอยู่หันมามองตาเดียวพรึบ อย่างนี้ คนประมาณ20กว่าคนหันมามองเราตาเดียว เราก็เฮ้ยท่าไม่ดีแล้วพี่ลูกเรียนก็บอกพี่ท่าจะไม่ดีแล้วมันคืออะไรเหรอเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเราก็พูดเบาๆพูดภาษาไทยนะคะ แต่ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินแบบขมึงถึงมาเลย บอกว่าพูดภาษาอังกฤษ พวกคุณ ไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้นะ มันเป็นที่private มันเป็นที่ส่วนบุคคล เอ้า นี่ก็เลยพูดภาษานอตไป ว่าบุคคลทำไมคนเยอะ เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่เข้าใจภาษานอต เลยบอกว่ามันก็เลยพูดภาษาอังกฤษไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษว่าคนเยอะทำไมจะบอกว่าเป็นที่ส่วนบุคคล คนเยอะพวกฉันจะมาเข้าห้องน้ำถ้ามันกินกาแฟไม่ได้ก็ไม่กินจะมาเข้าห้องน้ำเฉยๆเขาก็เลยบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำน่ะนู่นไปนู่นไปโรงแรมนู่นขับขึ้นไปออกไปนู่นตรงนู้นไปโรงแรม ตรงนี้เป็นกาแฟที่ปิดไว้ใช้เฉพาะผู้อพยพมาจาก ยูเครน โอ้ย เพื่อนก็บอกอ๋อเหรอ ก็แบบมองหน้ากันกับเพื่อน ไป ออกไปแต่ก่อนจะออกไปเราสำรวจเห็นว่า คนที่นั่งอยู่นั้นน่ะโอ้โหกินดีอยู่ดีมาก ไปนั่งกินกาแฟอุ่นๆคุยคุยกันเลย งานไม่ต้องทำ กับข้าวมีเป็นถาดเรียงเป็นตับ มีแต่กับข้าวดีๆ แล้วก็มีเครื่องล้างจานคือเมื่อก่อนเป็นกาแฟเก่า ก็มีครบเลยทั้งถาดทั้ง โอ้ทุกอย่างมองไปนะ กับข้าวเป็นราวเลย เป็นตับเลยมีแต่อาหารดีๆ เราชะเง้อไป อือหือกับข้าวเต็มถาดเลย ก็แบบไปออกไป เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไป ตรงนี้ร้านอาหารตรงนี้ เขาไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวเข้าเมื่อก่อนจะเป็นนักท่องเที่ยวมากินกาแฟ แล้วทีนี้เขาเปิดให้ ไม่น่าล่ะ คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาเปิดให้เดี๋ยวเราขึ้นรถเลยเอาแล้วถ่ายแล้วก็ขึ้นรถ เดี๋ยวพาไปเข้าโรงแรม
แบตของน้าใกล้หมดแล้ว
เขา เขาถ่าย ให้ไอเขาเก็บไว้ให้นัก ผู้อพยพเข้ามาคนยูเครน บอกถ้าจะกินข้าวเขาแนะนำให้ไปโรงแรม เออ เราก็ไม่รู้อะเนาะ เราก็ไม่รู้ขนาดคนอยู่บูเดอร์แท้ๆยังไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ต้อนรับ คนผู้อพยพ เราสำรวจเสร็จแล้วเราออกไป เราก็ทำเป็นยืนถ่ายรูปข้างหน้า ทั้งที่เราอะอยากรู้อยากเห็นนับจำนวนบุคคลข้างใน พอออกมาแล้วเราก็ ขับไป โรงแรมข้างบน แต่โรงแรมข้างบนหน้าหนาวเขาปิด เงียบกิ๊บไม่มีคน เราก็เลยไม่ได้เข้าห้องน้ำ แล้วมานั่งคุยกันว่า โอ้โห รู้ไหมคะ ว่าประเทศนอร์เวย์อันนี้ด้วยความน้อยใจของ คนที่เสียภาษีเต็มนกเก้งอะเสียภาษี 40-45%นะคะ จากเงินเดือนที่ได้ แล้วไม่รวมภาษี แล้วไม่รวมภาษีลูกน้องที่นกเอี้ยงจ่ายไป 18% แล้วไม่รวมภาษีอาหาร ไม่รวมภาษี ถ้านกเอี้ยงได้กำไรก็มาหักภาษีของนกเอี้ยงอีก คือทุกคนนั่งอยู่ในรถน่ะ อึ้งว่า โอ้โห รัฐบาลประเทศนอร์เวย์ช่วยเหลือผู้อพยพดีมาก กับข้าวกินดี มีที่อยู่ตรงนั้นคือ มีที่อยู่ให้อยู่ด้วย มีที่นอน มีที่กิน มีเสื้อผ้าให้ มีเงินรายวันให้ผู้อพยพ ก็เข้าใจ แต่มันดีเกิน มันดีเกิน เราเสียภาษีนี่ ถ้าเกิดเราตกงานหรือว่าเรามีปัญหาป่วย โอ้โห กว่าจะไปเดินเรื่องได้เงินจากรัฐบาล โอ้โห ขอโทษค่ะ นกเอี้ยงออกจากงานตอนนั้นเดินเรื่อง 6 เดือน กว่าจะได้เงิน จนพ่อใหญ่ส่งข้อความไปบอกนาฟเนี่ยว่าพวกเธอ ฉันกับเมียนะ กินข้าวนะ ไม่ได้กินเกลือนะ พวกฉันกินมันฝรั่ง พวกฉันต้องใช้เงิน พวกฉันยังต้องใช้ความร้อน พวกฉันยังต้องดำเนินชีวิต ฉันมีลูกตั้งสองคน ฉันต้องซื้อเสื้อผ้าไปอนุบาลให้ลูก ไปโรงเรียนให้ลูก ฉันต้องมีเงินดำเนินชีวิต ฉันไม่ได้กินเกลือที่ราคาถูกๆ ฉันต้องได้เงินจากพวกเธอ และฉันเสียภาษี เมียฉันแค่ลาออกจากงาน 6 เดือน ฉันไม่ได้เงินชดเชยจากพวกเธอ โอ้โห แค่นั้นแหละ เขียนไปแบบ ไม่ได้ขู่ฆ่านะ แต่แบบไม่ได้ขู่ฆ่าเหมือนยานนะ แต่แบบรายงานว่า เฮ้ย 6 เดือนแล้ว มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ฉันไม่ได้รับเงินที่ฉันลาออกจากงาน เพราะว่าที่ประเทศนอร์เวย์ ถ้าใครก็ช่างที่ออกจากงาน หรือว่าตกงาน หรือว่าบริษัทยุบ บริษัทเจ๊ง ป่วย พิการ มีปัญหาสุขภาพทุกอย่าง ได้เงิน 16 วันแรก จะได้เงินจากผู้ประกอบการที่จ้างเรา หลังจากนั้นองค์กรนาฟจะเป็นคนจ่ายเรา ก็แล้วแต่ว่าถ้าเราลาออกเอง นกเอี้ยงตอนนั้นลาออกเองได้ 60% 60% ของเงินเดือน ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เลย แต่ถ้าเจ๊งหรือว่าบริษัทยุบอะไรเงี้ย ได้ 100% ค่ะ จนกว่าจะหางานใหม่ได้ หรือว่าภายในระยะเวลา 2 ปี ถ้าภายในระยะเวลา 2 ปี ถ้าป่วย ป่วยก็ได้เงินเต็ม 100% แต่ถ้าลาออกเอง คือความสมัครใจของคุณนะ ลาออกเอง คุณไม่ต้องการงานนี้ นกเอี้ยงอะ ตอนที่ออกจากอนุบาลแล้ว นกเอี้ยงยังไม่ได้เริ่มฟู้ดทรัค พอออกเสร็จปุ๊บ นกเอี้ยงก็ดำเนินเรื่องเลย ภายใน 2 ปีเงินก็จะลดลง 60% อาจจะเหลือ 40% แต่ภายใน 2 ปีจะได้ 60% นะคะของนกเอี้ยงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่ป่วยภายใน 2 ปีจะได้ ภายในปีหนึ่งน่าจะได้เต็ม100แล้วก็หลังจากปีหนึ่งน่าจะได้ 80% หลังจาก 2 ปีน่าจะลดลง 60 หรือไม่ก็ตัดไปเลยนกเอี้ยงไม่แน่ใจนะคะเพราะว่านกเอี้ยงไม่เคยป่วยแต่คนที่ป่วยหรือว่า กิจการเจ๊งจะได้ 100% เต็มที่แน่ๆคือ 1 ปีของเงินเดือนเรานะคะ 100% เต็ม แล้วทีนี้ พอส่งข้อความไปโอ้โห ตอบกลับมาว่าโอ้ยฉันดูแลฉันยังไม่ได้ส่งเรื่องไปให้ผู้ดูแลเคสเธอเลยเดี๋ยวฉันจะส่งไปทางโดยตรงนะ พอเขาก็ส่งไปทางคนดูแล ในบูเดอร์นกเอี้ยงก็เข้าไปพบเลย พบคนในองค์กร NAV ก็บอกว่า ฉันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฉันทำไม่ได้เพราะว่าฉันมีปัญหาเรื่องปวดหูอะไรเงี้ยฉันต้องออกและฉันก็พยายามหางานใหม่อยู่แต่ว่าฉันไม่ได้รับเงินชดเชยจากตรงนี้ฉันไม่ได้รับเงินดูแลจากตรงนี้ ก็หลังจากนั้นมานกเอี้ยงก็น่าจะได้อยู่ปี 2 ปีจนนกเอี้ยงเปิด food truck อะ ตอนที่นกเอี้ยงเปิด food truck ใหม่ๆแล้วนกเอี้ยงไม่ได้เงินเดือน เพราะว่าเงินมันยังขายได้ไม่เยอะนกเอี้ยงก็ยังได้เงินสนับสนุนจาก NAV อยู่นะคะแต่ว่านกเอี้ยงต้องเขียนเมลรายงานตัวไปทุกๆ 2 อาทิตย์ ตอนนี้ก็ยังมีขนาดนกเอี้ยงไม่ได้กินเงิน NAV มา 6 ปีแล้วนกเอี้ยงก็รายงานตัว ทุกปีเขาจะมีส่งข้อความมาว่าทุกปีว่าเฮ้ยคุณทำอะไรอยู่คุณยัง มีชีวิตอยู่หรือเปล่าคุณยังอยู่นอร์เวย์หรือเปล่าไม่ใช่ว่าคุณย้ายออกนอกประเทศแล้วอันนี้คือในเคสของนกเอี้ยงก็เหมือนที่ยานได้รับเมลอะค่ะ ของนกเอี้ยงไม่ได้กินเงินนะนกเอี้ยงก็จะได้รับเมลทุกปีแล้วก็เราก็จะรายงานตัวทุกปีอย่างนี้แล้วก็มานั่งคุยกันโอ้โหอีเราหรือ เงินนู่นเงินนี่ลูกป่วยลูกนู่นลูกนี่ก็กว่าจะได้เงินอย่างลูกนกเอี้ยงอะเมื่อก่อนลูกนกเอี้ยงถือว่า เป็นผู้ได้รับ ความดูแลจากทางรัฐบาลเพราะว่าลูกนกเอี้ยงป่วยมีปัญหาป่วยที่เป็นคนเดียวในประเทศนอร์เวย์นกเอี้ยงก็จะได้รับเงิน ชดเชยจากตรงนี้ที่เราใช้เวลาในการดูแลลูก แต่หลังจากที่ เขาน่าจะ 7-8 ปีนกเอี้ยงก็ไม่ได้รับเงินจากตรงนี้แล้วก็ขี้เกียจ ทำเรื่องไปกับรัฐบาลก็เลยไม่เป็นไรก็ไม่ได้รับเงินจากตรงนี้แล้ว แต่ว่าคือมันมาน้อยใจที่ว่าเฮ้ยดูแลคนในประเทศตัวเองอะไม่ค่อยจะดีแต่ทำไมไปดูแลผู้อพยพ ได้ดีกว่าเราเลี้ยงดูปูเสือเขาอย่างดีเลยให้เงินเป็นรายวัน แต่ถ้าคน เราเนี่ยจะได้เงินทีก็ต้องเสียเหงื่อหยาดเหงื่อ ก็เลย พอ พอมาถามพ่อใหญ่กลับมาบ้าน ถามพ่อใหญ่บอก รู้ไหมเธอ ฉันอึ้งมากเลยวันนี้ ฉันไปเจอ กาแฟเก่า ที่ซัสโรแมนน่ะ เขาไม่ได้เปิดขายกาแฟแล้ว แต่เขาเปิดเป็นศูนย์ดูแลผู้อพยพ ก็เลยพ่อใหญ่บอกเธอไม่รู้เหรอ ไม่รู้ ก็เขาใช้ตรงนั้นน่ะเป็นศูนย์ดูแลผู้อพยพ ไม่น่าล่ะ Nokeang บอก ไม่เคยมาเดินเห็นในเมือง เราก็นึกว่าเขาเอาไปอยู่เกาะอื่น ที่ไหนได้ อยู่ในเมืองเราเนี่ย แต่ว่าเขาเอาไปอยู่นอกเมือง แล้วเขามีรถรับส่งให้ มีรถซื้อของให้ มีคนไปทำอาหารให้อีก โอ้ย คือแบบยังกะอยู่โรงแรมหรูๆเลยค่ะ มีกาแฟให้กิน มีข้าวให้กิน ก็เลยมาเล่าความน้อยใจว่า นี่คือประเทศนอร์เวย์ ที่ดูแลผู้อพยพดีกว่า คนในประเทศตัวเอง Nokeang ก็เป็นคนนอร์เวย์นะคะ Nokeang ถือสองสัญชาติ แต่ถึงแม้ Nokeang ไม่ถือสองสัญชาติ Nokeang ก็เสียภาษี Nokeang ก็ได้รับการดูแลเท่าเทียมกัน กับคนนอร์เวย์ เพราะว่า Nokeang เสียภาษีแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนคนนอร์ทเลย แต่เผอิญว่าโอเค Nokeang ก็ไปทำพาสนอร์ทมาให้มันสิ้นเรื่อง ในเมื่อมันถือสองสัญชาติได้ ก็ คนเป็นคนนอร์ทนะคะ แต่พูดภาษานอร์ทก็ พอไปได้ค่ะ <laughs> ก็โอเคแหละ <laughs> ก็พอสื่อสารได้ทำมาหากินได้ โอเคมาเล่าความน้อยใจแล้วก็อึ้งอะว่า คือถ้าเจอคนไทยที่อาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะร้อยทั้งร้อย จะคิดเหมือนกันกับ Nokeang แต่ถ้าคนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์จะไม่รู้ความรู้สึกนี้ แล้วจะบอกเฮ้ย Nokeang คิดลบ Nokeang ไปให้ร้ายเขาเป็นผู้อพยพเขามีสงครามมาเขาอะไร Nokeang ไม่ได้ว่าผู้อพยพนะ แต่ Nokeang ว่ารัฐบาล Nokeang ว่ารัฐบาลที่ไม่ให้ความดูแลคนที่เสียภาษี ไม่ให้ความดูไม่ดูแลคนที่เสียภาษีกลับไปดูแล ผู้ที่ไม่ได้เสียภาษีให้เขา ความสำคัญกับเขามากกว่า คนที่เสียภาษีและเอาเงินนั้นน่ะเงินภาษีเราอะไปให้เขา คือนั่น Nokeang ไม่ได้ว่าผู้อพยพเขาโดนสงครามมาอะไรเรื่องของเขาแต่รัฐบาลของเราเองนี่แหละที่แบบงี่เง่าถ้ามีรัฐบาลไหนนะที่มาแล้วแบบให้เลือกว่าเฮ้ยฉันจะไม่เอาเงินไปสนับสนุนผู้อพยพเกินจำนวนเท่านี้เท่านี้นะ อันนี้โอ้โหเป็นล้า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 นหลายๆล้านคนอะ Nokeang จะเลือก พรรคนั้นแหละจะเลือกคนนั้นแหละ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อ่ะขึ้นโมโหโมโหคิดมาทีไรก็แบบ ไอ้เราเนี่ยใช้เงินตัวเราเองซื้อกับข้าวซื้อทุกอย่าง นะ สามีวันเสาร์ เขามีความสุขของเขาเอ้ยวันศุกร์เขามีความสุขของเขาแล้วกันก็มีความสุขในการทำคลิปพ่อใหญ่ก็มีความสุขที่เห็นเมียทำแล้วมีความสุข คือแกไม่ว่าไม่ห้าม ถ้าเราบอกว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่ ซื้อแล้วมาตัดต่อคลิปแกก็บอกไปซื้อเลย ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรนกเอี้ยง อาจจะบอกว่าน้องเอี้ยงไปหาหมอมาน้องเอี้ยงเป็นผื่นเป็นตุ่มขึ้นที่เข่า แล้วก็ได้ยามา <laughs> ยาอันนี้เนี่ย ก็ได้ยากินมายังไม่ได้กินเลยน้องเอี้ยงก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร น่าจะเป็นแพ้ ถ้าจะว่าแพ้เครื่อง น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าน้ำยาซักผ้าก็ใช้มาตั้งนานแต่ก็ไม่แพ้ ก็แปลกนะ เป็นตุ่มแบบนี้ใครเคยเป็นมั่งคะ ก็คือมาบอกให้หน่อยว่าน้องเอี้ยงแพ้อะไร แต่ที่แน่ๆน้องเอี้ยงแพ้ดอกไม้ที่แบบตุ่มขึ้นเต็มอย่างนี้เลย เต็มนี่เลย แต่อันนี้ไม่รู้แพ้อะไร เดี๋ยวเอารูปให้ดู โอเค โอ้ยสาธยาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ที่แบบข้างนอกจะไม่ค่อยทำอะไรเลย
โอ้สวยมากเลย ตอนกลางคืนน้องเองก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาหรอก ก็คือถ้าไม่มีเพื่อนหรือว่าไม่มีอะไรพามานะ
โอ้โหวิวในนอร์ดูดิ
คือมันสวยมากเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวจะไปตรงที่น้ำกินอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แล้วลงไปเถอะพี่ <laughs> ง่ายมากเลยพี่ลงไปเถอะ
เออเดี๋ยวพี่ลงเดี๋ยวพี่ลง มา อ่ะ
ดูสินะโอ้โหเนี่ยปิดไฟแล้วยิ่งชัดเลย เป็นแสงระยิบระยับเลย เขาจะลงไป เขาจะลงไป เพื่อนก็ตื่นเต้นกันใหญ่ เออคือกันคือกัน ดูอันนี้เมืองบูเดอร์นะเนี่ยวิวทั้งเมือง ปิดรถเลยโอ้โหสวยอ่ะ สวยเนี่ย ไม่เคยขึ้นมาตรงคืนอ่ะไม่รู้จะขึ้นมาทำอะไร